สุดยอดเลย ห่อหมกฟักทอง ห่อหมกฟักทอง ครัวหนุ่มใต้ยั่วๆ ครับผม สุดยอดพี่น้องเฮา รับชมครับ อื้อหือ อื้อหือ สวัสดีครับผม พบกับครัวหนุ่มใต้นะครับ เป็นเชฟเด็กพังงานะครับผม วันนี้ครัวหนุ่มใต้จะมาทำห่อหมกครับผม แต่ว่าห่อหมกของผมไม่เหมือนใคร มาใช้ฟักทองหรือว่าน้ำเต้า ภาษาพังงาภูเก็ตนะ ภาษาใต้ก็เรียกน้ำเต้า ภาษากลางเรียกฟักทองนะ ทำเอาหัวหมกทุกอย่างมาผสมกันแล้วมาใส่ในนี้ครับ แต่ว่าเอาน้ำเต้าไปนึ่งก่อนแล้วมาใส่ครับ แล้วว่าหรอย แล้วมัน เรียกว่า อื้อหือ เวลากินมันเรียกว่าความมันกระทบกับความเผ็ดนะครับผม มันของฟักทองพี่น้อง รับชมพี่น้อง รับชมเลย รับชม รับชม ส่วนผสมก็มีไข่ไก่ แล้วก็ใช้เนื้อปลา ครัวหนุ่มใต้จะมาใช้เนื้อปลาแซลมอน แล้วก็เครื่องแกงกะทิ แล้วก็เคย หรือว่ากะปิ แล้วก็ใบโหระพานิดหน่อยนะ ใบชะพลูไม่มี แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม แล้วก็กะทินะครับผม แล้วก็ฟักทอง แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ นานา เรานำฟักทองไปนึ่งก่อนนะครับผม ตั้งกระทะที่นึ่งนะครับผม เอากระดาษรองไว้ด้วยครับ เผื่อเดี๋ยวมันไม่ติดกระทะนะครับ เรานึ่งฟักทองก่อนครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อได้ฟักทองมันได้สุกก่อน แล้วเรามาใส่ของห่อหมกนะครับผม เพราะว่าถ้ามาใส่พร้อมกันเดี๋ยวฟักทองมันจะไม่สุกนะ ฟักทองจะใช้เวลานาน เรานึ่งฟักทองให้สุกนะครับผม ทีนี้เรามาปรุงห่อหมกของเราครับ ปิดฝาด้วยนะครับผมพี่น้อง นึ่งก็พอสุกนะครับผม ดูประมาณกะกะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ยะเผ็ดมะใส่มะ เครื่องแกงครับผม เครื่องแกงกะทินะครับผม เคย กะปินะครับผม ใส่เข้าไปนะครับผม ไข่ไก่นะครับผม ใส่เข้าไป ชอบใครชอบมันนะครับผม เราก็คลึงทุกอย่างให้มันเข้ากันนะครับผม หยอดหัวกะทิไปด้วยสักนิด เพื่อมันได้แฉะๆ นะครับผม ทำง่ายๆ ครับผม คนไปก่อนให้เครื่องแกงกับเคยละลายนะครับผม ทำง่ายๆ ครับ สไตล์ครัวหนุ่มใต้ วันนี้มาใช้ฟักทองพี่น้อง เรียกว่าจัดได้แรงอก ความมันความเผ็ด เข้ากันแล้ว ได้แรงอก ได้แรงอก พอเครื่องแกงละลายแล้ว เราใส่เนื้อปลาแล้วครับ เป็นเนื้อปลาแซลมอน หรือว่าใครที่ใช้เนื้อปลาอะไรก็ได้ แล้วตามคนชอบ ชอบเคยชอบมันพี่น้องนะ แล้วตามด้วยกะทิไปเลย ใส่กะทิไปเลยนะ คนทุกอย่างให้เข้ากันกับที่เราใส่ไป สักเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันด้วยนะครับผม ปรุงก็ไม่มีอะไรมาก ผงชูรสสักหน่อย น้ำตาลสักนิด ซีอิ๊วขาวสักนิด น้ำปลาสักหุดหิดหุย จบพอพี่น้อง ได้แรงอก ห่อหมกครัวหนุ่มใต้พี่น้อง เรียกว่าอริยลังกา ที่สวยนะ ทีนี้ปรุงครับผม ผงชูรสสักนิดนึงครับผม อย่าใส่มาก น้ำตาลสักหน่อย ซีอิ๊วขาวสักนิด แล้วก็คนนะพี่น้อง ให้ส่วนผสมเข้ากันพี่น้องเออ แลสีสันคือว่าได้แรงอกพี่น้องเออ ทีนี้ตามด้วยโรยใบมะกรูดฝอยง่ายๆ เพื่อความหอมนะ ซึ่งส่วนของใบโหระพาเดี๋ยวเราจะรองไว้ใต้ท้องของฟักทองนะครับผม หรือว่าน้ำเต้านะ ครับผม หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับผม ห่อหมก ทีนี้เราก็รอฟักทองให้สุก แล้วก็เรามาใส่ในตัวฟักทองนะครับ ตัวห่อหมกของเรานะครับผม แล้วก็รองด้วยใบโหระพาพี่น้องเออ ได้แรงอก ผม เป็นว่าน้ำฟักทองสุกแล้วนะครับผม สุกน้อยๆ นะครับผม กำลังดีเลย ทีนี้เรายกมาใส่ห่อหมกของเราเลยครับผม ทีนี้ฟักทองก็สุกแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 20 กว่านาทีนะครับผม กะๆ เอาละครับผม แล้วก็ตามใบโหระพา เราก็รองข้างใต้เลยครับผม ใบโหระพา เพื่อความหอม ใครจะไม่ใส่ก็ได้ ใครจะใส่ก็ได้ หรือว่าใช้ใบชะพลูก็ได้ ก็แล้วคนชอบ ส่วนไอ้นี่เป็นห่อหมกของเรา เราก็เข้าเรียบร้อยเลยพี่น้องเออ ง่ายๆ เราก็ตักใส่ไปเลยพี่น้อง ง่ายๆ ห่อหมกฟักทอง สุดยอดเลยพี่น้องฮะ สุดยอดเลย ห่อหมกฟักทอง ทีนี้เราก็เตรียมไปนึ่งต่อครับ สุดยอดเลย เราก็นึ่งห่อหมกของเราให้สุกครับนะครับผม ฟักทองก็สุกแล้ว สุกกำลังดีแล้ว ทีนี้เรารอห่อหมกของเราสุก ทีนี้เรามาชิมพี่น้องว่าหรอยไม่หรอยพี่น้องเออ ผมการันตีเลยว่าสุดยอด ความมันมันอยู่ฟักทองและความเผ็ดนะครับ เครื่องแกงพี่น้องเออ สุกแล้วครับผม ห่อหมกฟักทองของครัวลุงต่ายครับผม สุดยอดเลยพี่น้อง แลสีสันคือว่า อื้อหือ โอ้ ความมันความเผ็ด สุดยอดพี่น้อง ทีนี้เรารอให้เย็นนะครับผม ทีนี้เราจะมาชิมเลยว่าหรอยไม่หรอยพี่น้อง ห่อหมกฟักทองเสร็จแล้วครับผม อื้อหือ ตัดมาเป็นนี้เลยพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ได้แรงอกพี่น้องเออ สุดยอดเลย อื้อหือ อร่อยมาก ความมันของฟักทอง ความหวานของฟักทองนะ หวานมัน ความเผ็ดของเครื่องแกง หอมเกย หอมใบโหระพา อื้อหือ ห่อหมกฟักทองของครัวลุงต่ายคือผ่านพี่น้อง สุดยอดเลย ลองทำแลครับผม มันหรอยอะ มันมีอรรถรสแบบอีกอย่างหนึ่งอะ มันมีความมัน ความหวาน ความเผ็ด ผสมกันอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับผม อื้อหือ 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 สุดยอดเลย อื้อหือ อื้อหือ ส่วนมากก็จะใช้ฟักทองมาทำเป็นสังขยา ของผมมาลองใช้เป็นห่อหมก อื้อหือ ลองทำ สุดยอด ได้วิตามิน ได้ประโยชน์ครบ อยู่ในนี้หมดแล้วครับ อื้อหือ อื้อหือ ห่อหมก ให้มีตับเป็นเว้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 นเลย อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ย เหรอ ไล่แรงออก ลองทำเลยครับ ทำอร่อยมาว่าเลย อร่อยจริง แล้วมันมี พอว่ากลืนเข้าไป เข้าในปากปั๊บ พอว่ากัดปั๊บ ความมันมันจะละลายออกมาแล้ว ของฟักทอง ความเผ็ดของเครื่องแกง กะปิเคย แล้วก็กะทิ ไอ้ยะ ไม่ต้องถามเลยนะวะ หรอยนี่ ได้แรงอก ได้แรงอก หอมมาก อื้อหือ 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 หรอย ผ่าน ให้กินโชว์มะเล็งเดียวก็ดีกว่า <laughs> โอเค กินพอกินนี่พอ เดี๋ยวผมรอข้าวสุกนะ วันนี้ครัวหนุ่มใต้ประดิษฐ์เซเว่นชาวเด็กพังงา มาทำห่อหมกฟักทอง ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับครัวหนุ่มใต้ไม่ชาวเด็กพังงานะครับผม คิดอะไรมาแบบแปลกๆ แบบแปลกๆ แบบเอามาลองทำแล้วมันมีความหรอย มันมีความสุดยอดนะครับผม ทำแล้วหรอยก็บอก ทำไม่หรอยก็บอกนะครับผม แต่ทำแล้วหรอยเพนะ ใครบ้างทำแล้วไม่หรอย หรอยเพนี่ <laughs> นะครับผม วันนี้ก็ฝากแค่นี้ครับผม กดไลค์กดแชร์กันครับผม สวัสดีครับผม